เวลาเพื่อนๆได้เห็นรอยยิ้มต่างๆของคู่บ่าวสาวที่เขายืนอยู่บนเวทีแต่งงานเนี่ย เพื่อนๆเคยนึกสงสัยบ้างไหมครับว่าเอรอยยิ้มที่พวกเขาได้มีอยู่บนใบหน้าเนี่ยมันเป็นรอยยิ้มแห่งความสุขจริงๆหรือ หรือว่ามันจะเป็นรอยยิ้มซึ่งได้แอบแฝงความลับอะไรดำมืดบางอย่างอยู่ ซึ่งแอดบอกเลยนะครับว่าความลับที่เพื่อนๆกำลังคาดเดากันอยู่ในหัวในตอนนี้เนี่ยมันจะต้องไม่ตรงกับสิ่งที่ได้เกิดขึ้นในคดีในวันนี้อย่างแน่นอนเลยครับ เพราะว่ากันว่าไอ้คดีนี้นะครับมันจะเป็นหนึ่งในคดีที่ลึกลับที่สุดในประวัติศาสตร์ของเกาหลีใต้กันเลย ที่อยากรู้กันแล้วว่ามันคืออะไรแล้วก็เราก็มาฟังกันเลยดีกว่ากับรายการในวันนี้ครับ รายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary โดยเรื่องราวในวันนี้นะครับ มันก็จะเป็นคดีหนึ่งที่ว่ากันว่าจะเกิดขึ้นมานานก็นานแล้วแต่ไม่นานก็ไม่นานนะเพราะว่ามันได้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบหก นี้เองนะครับ ณ เมืองปูซานของเกาหลีใต้ครับหนึ่งในเมืองที่ถ้าใครเป็นสายเกาหลีเนี่ยก็คงจะต้องรู้จักกันดีแหละครับ ด้วยเหตุที่ว่าเมืองปูซานนี้นะครับ มันจะเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับสองของเกาหลีใต้เลย จะรองอย่างเดียวก็รองเพียงแค่พระนครโซลของพวกเขาเท่านั้นแหละฮะ และปูซานเนี่ยก็เป็นเมืองที่อยู่ติดกับทะเลด้วยครับ ดังนั้นเอง มันก็เลยเป็นเหมือนกับเมืองที่ฮิตๆของพวกชาวเกาหลีใต้ที่จะแห่ไปพักผ่อน หรือบางคนก็ไปลงหลักปักฐานอยู่ณเมืองนั้นเลยนะครับ ดังเช่นสองคู่บ่าวสาวที่จะมาเป็นตัวเอกของเรื่องเราในวันนี้แหละครับ โดยฝ่ายหญิงเนี่ยก็จะมีชื่อว่าเซชองฮีอายุ สามสิบสี่ ปีนะครับ หรือแอดจะขอเรียกว่าเจ้าสาวก็แล้วกัน ซึ่งเธอเนี่ยก็เป็นหญิงสาวนักแสดงละครเวทีที่มีฝีมือคนหนึ่งเลยแหละ ยืนยันได้จากรางวัลต่างๆที่เธอเคยได้ไปคว้ามาเยอะแยะเลยนะครับ แต่ถึงแม้ก็ตามว่าเธอจะเก่งขนาดไหนเนี่ย แม่สาวคนนี้นะครับ ก็กลับไม่ได้มีความหยิ่งผยองอะไรกันเลย คือจากทั้งเพื่อนๆแล้วก็คนรู้จักเธอที่ได้มาให้สัมภาษณ์นะครับ พวกเขาเนี่ยก็มักจะบอกว่าแม่นางเซชองฮีผู้นี้เนี่ยเธอก็เป็นคนที่แบบอบอุ่น แล้วก็มีความรักครอบครัวมากเลยครับ นอกจากนั้นเองเธอเนี่ยก็ยังไม่งกวิชาด้วยครับ คือพอเธอมีเวลาว่างๆอะไรนะครับ แม่นางเจ้าสาวผู้นี้เนี่ยก็จะไปทำอาชีพเป็นครูสอนการแสดงละครครับ ที่นั่นแหละมันก็ได้นำพาให้เธอมาพบกับชายผู้หนึ่งที่มีนามว่าคิมยุนสุกอายุ สามสิบห้า ปีนะครับ ซึ่งก็เป็นหนุ่มบ้านๆคนหนึ่งที่ก็ได้ถีบตัวมาจนกระทั่งเป็นเจ้าของร้านอาหารในย่านนั้นแหละครับ ซึ่งเมื่อทั้งสองคนได้คบกันไปสักพักเนี่ย อยู่ๆนะครับ พ่อหนุ่มก็บอกกับแม่สาวผู้นั้นว่าเรามาแต่งงานกันเถอะจ้ะ ซึ่งแม่สาวก็แบบ เอ๊ะ จะมาแต่งงานอะไรกันเหรอคะ นี่มันไม่เร็วเกินไปหน่อยเหรอ โอ้ย จะเร็วไปได้ยังไงล่ะจ๊ะ สำเนียกดูอายุของตนเองบ้างนี่ สามสิบ จะปาไปเท่าไหร่แล้วอยากขึ้นคานหรือไงมามาแต่งงานกันเลย นั่นแหละครับ ทั้งคู่ก็เลยได้แต่งงานกันณโรงแรมหรูแห่งหนึ่งของเมืองปูซานเลยนะครับ ท่ามกลางความยินดียินชอบของทั้งเหล่าเพื่อนๆ แล้วก็ญาติโกโหติกาทั้งหลายแหล่ที่มาร่วมงานครับ ก่อนที่เมื่อแต่งงานจบเนี่ย ทั้งคู่นะครับก็จะย้ายเข้าไปอยู่ณอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งใจกลางเมืองปูซานนั่นแหละ ซึ่งช่วงชีวิตในการแต่งงานของทั้งคู่ตอนแรกๆนะครับมันก็จะดูราบรื่นเหมือนกับคู่แต่งงานปกติทั่วไปนะฮะข้าวใหม่ปลามันกุ้งกิ้งกระหนุงกระหนิงอะไรกัน นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีการติดต่อกับเพื่อนๆแล้วก็ครอบครัวกันอยู่ครับจนกระทั่งเมื่อเวลามันได้ผ่านไปสักประมาณ ห้าถึงหก เดือนนี่แหละครับไอการติดต่อต่างๆไปหาทั้งเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของพวกเขาเนี่ยมันก็ได้เริ่มน้อยลง คือเหมือนกับว่าแม่นางเชหรือว่าแม่นางเจ้าสาวเนี่ยนะครับปกติแล้วเนี่ยเธอก็จะเป็นคนที่ชอบส่งข้อความแปลกๆอะไรเล่นๆน่ะไปคุยอยู่กับครอบครัวตลอดเวลาเลย แต่ทว่าสักช่วงประมาณ หกเจ็ด วันก่อนที่จะเกิดเหตุนะครับก็เหมือนกับว่ามันก็ไม่ได้มีข้อความอะไรเนี่ยได้ส่งไปหาทางบ้านเลยครับที่ตอนแรกเนี่ยทางบ้านก็เข้าใจว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าแม่นางคนนี้เนี่ยเธออาจจะงานยุ่งหรือว่าติดธุระอะไรอยู่แต่พอเวลามันนานวันผ่านไปเข้านะครับทางบ้านก็เริ่มรู้สึกว่าไม่ไม่ใช่ละคืออย่างน้อยถ้าเธอยุ่งอยู่ปกติแล้วเธอก็มักจะส่ง message อะไรมานิดๆหน่อยๆแบบว่ากำลังยุ่งอะไรแบบนี้แต่นี่มันเงียบไปเลยนะครับผมแล้วพอทางบ้านจะส่ง message อะไรกลับไปเธอก็ไม่อ่านโทรไปหาเธอก็ไม่รับนะครับแม้กระทั่งว่าทางบ้านเนี่ยได้ติดต่อไปหากับทางผัวเธอแล้วเนี่ยผัวเธอก็ยังไม่ตอบทางบ้านมาเลยซึ่งทางบ้านของแม่นางเจ้าสาวก็เลยได้โทรไปหา police เลยครับขอให้ police เนี่ยไปเช็คในบ้านเธอหน่อยได้ไหมเผื่อว่ามันจะเกิดเรื่องอะไรไม่ดีกับแม่นางผู้นี้ขึ้นนะครับที่เมื่อ police ได้ไปเคาะถึงหน้าห้องเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเสียงอะไรตอบรับกลับมาเลยครับจะมีก็แต่เสียงตึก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 ในห้องอยู่เบาๆเท่านั้นเองนะครับที่ตอนแรกเนี่ยตำรวจก็คิดว่าอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเจ้าสาวผู้นี้เนี่ยอาจกำลังอยู่ในอันตรายครับคือเสียงตึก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 ที่ได้ยินมาเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบเธอกำลังโดนคนร้ายจับมัดมือมัดปากอยู่เธอก็เลยได้ทุบพื้นนะครับ police เนี่ยก็เลยได้ตัดสินใจพังห้องของเธอเข้าไปเลยแล้ว police เนี่ยก็ได้ไปเจอเข้าจริงๆครับคือเจอกับกองขี้หมากองใหญ่เลยครับที่ก็แบบตำรวจก็ได้เหยียบเข้าไปแล้วแหมะหนึ่งไงแล้วไอ้เสียงที่แบบกึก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 ที่ตำรวจได้ยินมานะครับก็ไม่ใช่อะไรฮะมันก็เป็นเสียงฝีเท้าของซูด็อกเนี่ยแหละครับที่มันก็วิ่งเล่นเที่ยวไล่เที่ยวคือไปในห้องแต่ถ้าว่าในห้องนั้นเนี่ยมันกลับมีเพียงแค่ซูด็อกเท่านั้นแหละครับคือไม่มีตัวของทั้งเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวอยู่เลยซึ่งมันก็เป็นการหายตัวไปที่แปลกมากด้วยนะคือเขาได้บอกว่ามันจะเป็นการหายตัวที่มีอารมณ์เหมือนกับว่าทั้งสองคู่บ่าวสาวเนี่ยอยู่ๆก็หายไปจากห้องนั้นแวบเลยนะครับเนื่องจากว่าสภาพในบ้านที่ตำรวจได้ไปเจอมาตอนนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นสภาพที่แบบอยู่ในความเรียบร้อยมากอ่ะไม่มีวี่แววของการถูกบุกเข้ามาลื้อมาค้นอะไรเลยของมีค่าหลักๆต่างๆนะครับก็อยู่ครบครับ ที่จะมีแปลกๆอยู่ก็เพียงแค่อย่างเช่นพวกจานชามต่างๆที่มันได้วางอยู่ตามอ่างแล้วมันก็ยังไม่ได้ล้างนะครับหรือว่าพวกอาหารที่เพิ่งซื้อมาแล้วอย่างนมเนยซึ่งมันควรจะถูกเอาไปเก็บในตู้เย็นแต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกเอาเก็บเข้าไปนะครับ ที่ทั้งหมดต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็น่าจะระบุได้ว่าทั้งสองคู่บ่าวสาวเนี่ยอาจจะมีเหตุผลอะไรจำเป็นบางอย่างหรือเปล่าที่ทำให้อยู่ๆนะครับพวกเขาเนี่ยก็จำเป็นจะต้องทิ้งกิจกรรมทุกอย่างที่เขาได้ทำอยู่เลยแล้วก็เบิ่งออกไปนอกห้องนี้โดยด่วนครับนอกจากนั้นเองไอการที่สุด็อกมันได้ถูกทิ้งอยู่ในบ้านให้ขี้เรี่ยราดเกลื่อนกลาดกันขนาดนี้นะครับมันก็เป็นการบ่งบอกระยะเวลาได้ครับว่าทั้งคู่นี้เนี่ยน่าจะหายไปก่อนหน้านั้นแล้วสักระยะหนึ่งนะครับแต่ทว่าไอเรื่องที่แปลกเลยก็คือถ้าหากพวกเขาได้หายไปหลายวันแบบนี้เนี่ยทำไมเขาถึงไม่เอาซูด็อกไปด้วยล่ะเพราะว่าถ้าหากเพื่อนๆคนไหนเป็นคนที่เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเนี่ยก็คงจะรู้ใช่ไหมครับว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถปล่อยให้พวกน้องๆเหล่านี้เนี่ยอยู่ยังห้องโดดเดี่ยวได้ถ้าหากว่าเราจะไปไหนไกลๆนานๆนะครับผม และจากคำบอกเล่าของคุณแม่ของเจ้าสาวเนี่ยก็บอกว่าแม่นางเจ้าสาวนะครับเธอก็เป็นคนที่รักน้องซูด็อกมากอะแบบไปไหนนะครับก็มักจะไม่ยอมให้ซูด็อกอยู่ห่างตัวเลยซึ่งไอการที่เธอได้ทิ้งให้ซูด็อกอยู่ในห้องแบบนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องอะไรที่ผิดวิสัยเธอมากเลยครับและที่สำคัญก็คือไอรถยนต์ของทั้งคู่เนี่ยมันก็ยังได้ถูกจอดอยู่ที่บริเวณที่จอดรถของอพาร์ตเมนต์เลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลกมากเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยทั้งคู่นะครับก็มักจะขับรถออกไปทำธุระเป็นประจำซึ่งเมื่อเรื่องแปลกๆแบบนี้ได้เกิดขึ้นนะครับมันก็เลยได้ทำให้ police เนี่ยต้องไปใช้วิธีการในการย้อนดูพวกกล้องวงจรปิดต่างๆครับว่ากล้องวงจรปิดเนี่ยได้ถ่ายเห็นรูปภาพอะไรของทั้งคู่หรือเปล่าคือเขาเข้ามาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่และได้ออกไปเวลาไหนนะครับที่พอมาดูกล้องเสร็จแล้วเนี่ยแทนที่มันจะทำให้ police ได้คำตอบนะครับมันก็กลับได้เพิ่มเรื่องปริศนาให้กับทางทีมสืบสวนขึ้นไปอีกครับเพราะว่าจากภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็ได้โชว์ให้เห็นทั้งคู่นะครับในการเข้ามายังอพาร์ตเมนต์จริงๆแต่ทว่ามันก็ไม่มีภาพในช่วงเวลาที่ทั้งสองเนี่ยได้เดินออกไปนอกอพาร์ตเมนต์เลยทั้งๆที่ว่ากล้องวงจรปิดของอพาร์ตเมนต์นั้นนะครับมันก็มีเยอะมากนะฮะคือมีประมาณแบบยี่สิบกว่าตัวได้เยอะขนาดที่ว่าแมลงวันจะบินผ่านเนี่ยมันยังไม่สามารถรอดพ้นสายตาของกล้องไปได้เลยนะครับ แต่ทว่าตำรวจเนี่ยกลับไม่พบเห็นคู่บ่าวสาวผู้นั้นมาปรากฏตัวอยู่หน้ากล้องเลยนะครับซึ่งทางเดียวที่ police คาดว่าพวกเขาน่าจะออกไปได้โดยไม่ให้กล้องเห็นนะครับก็คงจะเป็นทางอย่างบันไดหนีไฟทางเดียวนี่แหละแต่ทว่ามันก็จะต้องเป็นการเดินแบบหลบกล้องอยู่คือคู่บ่าวสาวนะจะต้องรู้ดีมากว่ากล้องเนี่ยมันติดอยู่ตรงไหนแล้วมุมกล้องมันจะเล็งส่องไปตรงไหนนะครับเขาถึงสามารถเดินลอดไปข้างใต้กล้องได้นะซึ่งถ้าหากพวกเขาได้ทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องแปลกมากว่าทำไมเขาต้องไปสรรหาวิธีการหลบหนีกล้องแบบนั้นด้วยล่ะนี่มันไม่ใช่เกมเล่นแนว stealth อะไรแบบนั้นนะนอกจากเสียว่าทั้งสองเนี่ยอาจจะมีเหตุผลจำเป็นอะไรบางอย่างครับ ที่หลังจากการหาภาพจากกล้องวงจรปิดนี่มันไม่ได้ประสบผลสำเร็จอะไรนะครับทางโปลิสเนี่ยก็เลยได้เปลี่ยนวิธีในการหาเบาะแสใหม่ครับเป็นการไปสืบหาจากสัญญาณมือถือของทั้งคู่แทนที่โปลิสเนี่ยก็ได้ไปเจอมาจริงๆครับคือไปเจอปริศนามาให้ปวดหัวกันอีกแล้ว นั่นก็เพราะว่าไอ้สัญญาณมือถือก่อนที่จะหายตัวไปของผู้บ่าวนะครับมันก็อยู่ห่างจากตัวบ้านเขาไปเพียงแค่ไม่ไกลครับแต่ว่าที่ไกลไปเนี่ยก็คือสัญญาณมือถือของเจ้าสาวครับที่ก็ดันไปอยู่ไกลถึงนู่นไปพระนครโซลเลยนะครับที่จะมีระยะห่างจากตัวเมืองปูซานเนี่ยอยู่ถึง หกเจ็ด ชั่วโมงในการขับรถเลยก่อนที่ในเวลาต่อมาสัญญาณมือถือก็จะดับวุบไปครับ ที่ก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการหายไปเพราะว่าถ่านหมดหรือว่ามันจะมีอะไรบางอย่างทำให้พวกเขาเนี่ยจำเป็นจะต้องปิดเครื่องนะครับที่นั่นแหละมันก็เลยได้ทำให้พวกโปลิสนะครับเขาไปต่อไม่ถูกเลยคือเดาไม่ออกครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยมันจะเชื่อมโยงกันยังไงครับคืออาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าทั้งสองนี้เนี่ยเขาอาจจะมีหนี้มีสินไงแล้ววันที่เกิดขึ้นเนี่ยก็มีเจ้าหนี้มาตามถึงห้องเลยนะครับทั้งหมดก็เลยต้องแอบหนีออกไปและอาจจะออกไปนอกประเทศแล้วก็ได้ด้วยเพราะว่าจากรายงานของของที่โปลิสได้ไปค้นหามาจากในบ้านพวกเขานะครับโปลิสก็ไม่พบว่ามันได้มีพาสปอร์ตกระเป๋าตังค์หรือว่าคอมพิวเตอร์ส่วนตัวของพวกคนเหล่านี้เนี่ยอยู่ในบ้านแล้วนะครับซึ่งไอ้ของสามอย่างนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นการบ่งบอกได้อย่างดีถึงการที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปใช่ไหมครับโดยเฉพาะไอ้พาสปอร์ตนี้เนี่ยแต่ทว่าพอไปเช็คดูกับพวกตมออกนอกประเทศอะไรนะครับมันก็ไม่ได้มีการบันทึกว่าสองคนนี้เนี่ยเขาได้ออกไปนอกเกาหลีใต้ตอนไหนเลยนะที่ด้วยความที่คดีนี้มันเต็มไปด้วยปริศนาแล้วก็ความลึกลับแบบนี้นี่เองนะครับมันก็ได้เริ่มทำให้สื่อของเกาหลีใต้นะหันมาให้ความสนใจกับคดีนี้มากขึ้นนะครับ แล้วก็เป็นเวลานั้นเองล่ะฮะที่โปลิสเนี่ยก็เหมือนกับจะได้เบาะแสใหม่ๆซึ่งได้เล็ดลอดออกมาจากทางเพื่อนร่วมงานของทั้งผู้บ่าวแล้วก็ผู้สาวนะครับถึงเรื่องราวของการที่ทั้งคู่เนี่ยได้ส่ง message แล้วก็มีการโทรแบบแปลกๆมาหาเพื่อนร่วมงานของพวกเขาก่อนหน้าที่พวกเขาจะหายตัวไปนะครับอย่างเช่นว่าทางฝั่งผู้บ่าวที่ได้เปิดร้านอาหารเนี่ยเขาก็มีการส่งข้อความไปหาคนที่ร้านครับประมาณว่าเออวันนี้ฉันจะไม่เข้าร้านนะเดี๋ยวปิดร้านให้เร็วๆหน่อยกันแล้วกันหรือก็มีการโทรมาบอกว่าเฮ้ยวันนี้มีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นแล้วว่ะฉันว่าตอนนี้เนี่ยฉันเข้าร้านไม่ได้เอาเป็นว่าฝากดูร้านเหมือนเดิมแล้วกันนะซึ่งผู้ร่วมงานของเขานะครับก็บอกว่าไอ้ตอนที่ทั้งเขาได้รับข้อความแล้วก็ได้โทรคุยในวันนั้นเนี่ยมันก็มีความรู้สึกแปลกๆแล้วครับคือเหมือนกับว่าน้ำเสียงของเจ้าบ่าวที่ได้โทรมาในโทรศัพท์นี้เนี่ยมันก็ดูแปลกๆเหมือนเขาเหนื่อยๆเหนื่อยๆยังไงชกกลหรือว่าน้ำเสียงอันนั้นมันอาจจะไม่ใช่ของตัวเจ้าบ่าวเองก็ได้ที่ได้โทรมาในวันนั้นนะครับ ส่วนเพื่อนร่วมงานของฝ่ายหญิงที่เป็นเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ได้รับข้อความแปลกๆมาจากเธอเหมือนกันครับที่แรกๆเนี่ยก็บอกว่าขอโทษนะคะอีฉันติดธุระฉันมาซ้อมละครเวทีด้วยไม่ได้แต่หลังๆนะครับเมสเสจก็เริ่มเปลี่ยนไปในแนวอะไรที่งงๆมากขึ้นครับคือเธอบอกว่าเธอเนี่ยอาจจะไม่สามารถมาร่วมงานการแสดงละครเวทีได้อีกตลอดไปเลยนะแล้วก็อยากจะขอเลิกการเป็นนักแสดงอะไรประมาณนั้นเลยนะครับซึ่งมันก็ทำให้เหล่าเพื่อนร่วมงานของเจ้าสาวเนี่ยถึงกับตกใจมากครับเพราะว่าอย่างที่บอกใช่ไหมว่าโดยนิสัยพื้นฐานของแม่นางเจ้าสาวคนนี้เนี่ยเธอก็เป็นคนที่จริงจังกับการงานอย่างมากนะครับซึ่งอยู่ๆการที่เธอจะมาเทงานกลางครันอะไรแบบนี้เนี่ยมันก็ช่างดูไม่ใช่ตัวเธอเอาเสียเลยครับ และเอาจริงๆนะทางเพื่อนร่วมงานของฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ยังไม่มั่นใจด้วยครับว่าไอ้ข้อความที่เธอได้ส่งมาในตอนนั้นเนี่ยมันเป็นข้อความที่ถูกพิมพ์มาโดยฝ่ายเจ้าสาวจริงๆหรือเปล่า เพราะแบบเวลาที่คนเราจะพิมพ์ข้อความอะไรส่งหากันเนี่ยนะครับมันก็จะมีรูปประโยคหรือว่าคำพูดอะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของคนคนนั้นอ่ะคือแบบเพื่อนๆมีไหมถ้าหากว่าเพื่อนๆคุยกับคนไหนในครอบครัวแล้วอยู่ๆมีใครสลับเอามือถือของอีกคนไปพิมพ์ข้อความเนี่ยเราจะสามารถรู้ได้เลยนะครับว่าไอ้คำพูดคำจามันรู้สึกแปลกๆไปคือแอดเนี่ยพอจะจับได้กับเพื่อนบางคนนะครับถ้าหากว่าไม่ใช่ตัวเขาพิมพ์เองแต่ก็นั่นแหละครับนอกจากนั้นเองยังไม่พอนะครับคือทางเพื่อนร่วมงานของเจ้าสาวเนี่ย ก็ยังได้บอกอีกด้วยว่าเมื่อไม่กี่วันต่อมาหลังจากที่เธอได้รับข้อความแปลกๆจากเจ้าสาวแล้วนะครับมันก็มีเบอร์ของเจ้าบ่าวนะได้โทรเข้ามาหาทางทีมนักแสดงที่เป็นเพื่อนร่วมงานของเจ้าสาวนะครับแล้วก็ได้บอกว่าตอนนี้เนี่ยคุณเจ้าสาวเธอเป็นโรคซึมเศร้าและเธอก็ได้ติดยาขนาดหนักเลยผมก็เลยจำเป็นจะต้องนำเอาตัวเธอเนี่ยไปส่งเข้าโรงพยาบาลแล้วแล้วผมก็คาดว่าเธอเนี่ยคงจะไม่สามารถมาทำงานการแสดงได้อีกแล้วล่ะซึ่งอันนี้เองด้วยความที่ว่าเพื่อนร่วมงานของเจ้าสาวนะครับเขาไม่ได้สนิทสนมกับเจ้าบ่าวเลยเท่าไหร่ไงตอนที่ได้ยินเสียงเจ้าบ่าวมานะครับเขาก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าไอ้คนที่โทรมาเนี่ยมันเป็นเจ้าบ่าวจริงหรือว่าเจ้าบ่าวปลอมนะครับแต่ก็ว่าไม่เป็นไรล่ะเพราะว่าตอนนี้ตำรวจก็เหมือนกับจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือว่าถ้าหากเรื่องราวมันเป็นจริงตามที่เสียงนั้นได้โทรบอกจริงเนี่ยเจ้าสาวนะครับก็น่าจะอยู่โรงพยาบาลก็ได้ตำรวจก็เลยได้ไปโทรเช็คไล่ดูกับโรงพยาบาลท้องถิ่นหลากหลายพื้นที่เลยนะครับแต่ทว่าก็กลับไม่เจอชื่อของทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่ได้มีบันทึกว่าเข้ามารักษาตัวอะไรยังโรงพยาบาลเลยนะครับตำรวจเนี่ยก็เลยได้ลองไปไล่สอบประวัติของเจ้าบ่าวลงให้ลึกขึ้นอีกกับพวกเพื่อนๆของเขาครับที่ก็ทำให้ตำรวจเนี่ยเหมือนกับจะเจอเบาะแสชิ้นใหม่ขึ้นมาที่ก็น่าจะทำให้คดีนี้เนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าได้ครับนั่นก็เพราะว่าผู้เพื่อนของเจ้าบ่าวนะก็ได้มีการพูดถึงมือถือลับๆอันนึงของเจ้าบ่าวนะครับที่ก็บอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยมักจะใช้มือถือลับๆเครื่องนั้นแหละในการที่จะโทรติดต่อ กับผู้หญิงอีกคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเลยครับซึ่งหญิงคนนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่ใครอื่นนะครับแต่ทว่าก็เป็นรักแรกของเจ้าบ่าวนั่นเองที่เหมือนกับว่าเขาก็ยังจะไม่สามารถสลัดความรักที่เขามีในใจต่อหญิงผู้แรกคนนั้นได้นะครับซึ่งหญิงผู้แรกคนนั้นเนี่ยก็มีนามว่าแม่นางยูนนะฮะโดยประวัติคร่าวๆของทั้งคู่นี้นะครับก็คือบอกว่าเหมือนกับเจ้าบ่าวกับแม่นางยูนเนี่ยแกก็เคยมีความรักอะไรกันมาก่อนละครับแต่ก็เหมือนกับจะเป็นรักที่ต้องห้ามไง เพราะว่าทางครอบครัวของทั้งสองเนี่ยก็เหมือนกับจะไม่ถูกกันครับก็กีดกันทั้งคู่ไม่ให้แต่งงานกันเลยจนในที่สุดนะครับแม่นางยูเนี่ยก็เลยต้องไปแต่งกับชายใหม่ครับแต่ก็อยู่ได้กับชายใหม่ไม่นานครับเพราะว่าไอ้ความรักที่เธอยังมีต่อตัวเจ้าบ่าวเนี่ยก็ได้นำพาให้เธอนะครับแอบแต่งหน้าแต่งตาในตอนที่ผัวของเธอไม่อยู่นะครับแล้วก็ออกไปพบกับคุณเจ้าบ่าวที่พอเธอโดนผัวจับได้เนี่ยผัวก็แบบอีนางแพทย์สยาแต่งงานกับข้าเลี้ยงมีใจให้ชายอื่นก็นั่นก็หย่ากันไปเลยครับแต่แทนที่พอทั้งคู่หย่ากันแล้วรู้ว่ามันรักกันจริงๆแทนที่จะไปหาทางพิสูจน์ความรักให้กับครอบครัวนะครับไม่ฮะแม่นางยูนผู้นั้นเนี่ยกลับแต่งงานไปกับหนุ่มผู้ใหม่อีกแล้วครับที่คราวนี้เนี่ยก็แต่งงานแล้วก็ย้ายไปอยู่เมืองนอกกันเลยนั่นก็คือประเทศนอร์เวย์นู่นเลยนะครับแต่ถ้าว่าถึงแม้จะห่างเหินกันไปขนาดนี้เนี่ยแม่นางยูนกับเจ้าบ่าวก็ยังได้มีการติดต่อกันมาอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับจนกระทั่งเหมือนกับมันทำให้เรื่องมันจะเกิดขึ้นที่เมื่อตอนแม่นางยูนรู้ว่าฝ่ายเจ้าบ่าวเนี่ยจะได้ไปเจอหญิงคนใหม่แล้วก็จะไปแต่งงานซึ่งก็คือเจ้าสาวในคนปัจจุบันเขาเนี่ยแหละครับที่แม่นางยูนเมื่อเจอแบบนี้เนี่ยเธอก็รู้สึกปรี๊ดขึ้นมาเลยครับก็เลย message ไปหาเจ้าบ่าวนานๆเลยว่าเอ็งห้ามแต่งงานกับอีชะนีนี่นะถ้าเอ็งแต่งงานกับมันเมื่อไหร่แล้วก็ฉันจะบินกลับไปเกาหลีไปดับชีวิตของพวกเอ็งทั้งสองคนเลย คือแบบดูทั้งทั้งที่ตัวเองนะครับก็เป็นฝ่ายไปแต่งงานกับชายอื่นแท้ๆแต่พอคู่รักเก่าจะไปแต่งบ้านเนี่ยกลับทำท่าทีเป็นหมาหวงก้างซะงั้นฮะซึ่งหลังจากที่งานแต่งงานมาได้เกิดขึ้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าแม่นางยูนะครับจะเริ่มปรี๊ดขึ้นมากอีกเธอก็เลยเริ่มทำการคุกคามอะไรมากขึ้นครับอย่างเช่นมีการส่งข้อความไปรังควานทั้งทางฝ่ายเจ้าสาวแล้วก็ครอบครัวต่างๆของเจ้าสาวกับเจ้าบ่าวเลยนะครับประมาณว่าอีครอบครัวหน้าชะนีอีหนังหมีย่นอีไข่คนขึ้นราอะไรประมาณนั้นไม่รู้ว่าไปเกลียดอะไรเจ้าสาวมาตั้งแต่ชาติไหนซึ่งอันนี้เนี่ยมันก็มีข่าวลือมาเหมือนกันนะครับว่าไอการที่แม่นางยูนคนนั้นได้ไปแต่งงานกับผัวใหม่อยู่นอกเนี่ยก็ใช่ว่าเธอจะมีชีวิตที่มีความสุขหรอกนะครับ หนำซ้ำมันก็มีครั้งหนึ่งที่เหมือนกับเธอจะท้องและดันแท้งลูกด้วยนะเธอก็เลยได้โบยความผิดให้กับผู้บ่าวที่เป็นรักแรกของเธอแบบไม่มีเหตุผลกันเลยนะครับแล้วเหมือนกับว่าในเวลาต่อมาเมื่อเธอได้ทราบข่าวว่าเจ้าสาวเชนะครับได้มีการตั้งท้องกับคู่รักแรกของเธอขึ้นมาอีกนะครับแม่นางยูนี่ก็ถึงกับปรี๊ดเป็นไก่ตาแตกเลยครับแบบไม่ได้ไอ้ชะนีที่มาแย่งรักแรกของฉันไปมันจะมีความสุขแบบนั้นไม่ได้ฉันจะต้อง บินกลับไปทำลายชีวิตของพวกแกและเหมือนกับว่าแม่นางยูนผู้นั้นเนี่ยก็จะทำจริงๆด้วยนะครับเนื่องจากว่าไอ้หลักฐานที่มันสนับสนุนเรื่องนี้เนี่ยก็คือก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์หายตัวไปของสองบ่าวสาวนี้ไม่นานนะครับก็เหมือนกับว่าแม่นางยูนเนี่ยเธอจะได้บินจากนอร์เวย์นะครับกลับไปยังเกาหลีใต้เลยหลังจากนั้นมันก็มีการตีตั๋วของผัวเธอน่ะบินตามกลับมาอย่างลับๆครับซึ่งก็แบบทำไมกันล่ะผัวเมียไม่บินกลับมาด้วยกันใช่ไหมและไอ้ช่วงเวลาที่ทั้งคู่ได้อยู่ในเกาหลีนะครับก็ยังอยู่แบบแยกกันอยู่อีกนอกจากนั้นการที่แม่นางยูนได้กลับมายังเกาหลีนะครับเธอก็ไม่ได้ติดต่ออะไรกับเพื่อนแล้วก็ครอบครัวของเธอที่อยู่เกาหลีเลยครับซึ่งแบบมันก็แปลกวิสัยมากใช่ไหมที่คนบินกลับมาบ้านแล้วไม่ได้ติดต่อใครเลยแต่ว่าความแปลกมันยังไม่จบแค่นี้ครับเพราะว่าในระหว่างที่แม่นางยูนอยู่เกาหลีนะเธอก็ไม่เลือกที่จะใช้ credit card หรือว่าเงินดิจิตอลอะไรเลยนะครับเลือกใช้เพียงแค่เงินสดเพราะเหมือนกับว่าเธอเนี่ยไม่อยากจะให้ใครได้รับรู้ครับว่าเธออยู่ที่ไหนนอกจากนั้นเองไอ้ช่วงเวลาที่เธอจะไปซุกหัวนอนนะครับแม่นางยูนก็ไม่ได้ไปนอนตามโรงแรมธรรมดาด้วยนะแต่ทว่าเธอจะไปเลือกใช้โรงแรมประเภทโรงแรมกากๆโรงแรมจิ้งหรีดม่านรูดอะไรแบบนี้นะครับสลับกับการเข้าไปนอนในซาวน่าทั้งหมดเลยฮะคืออันนี้เนี่ยแอดต้องอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในวัฒนธรรมเกาหลีใต้ก่อนนิดนึงนะเพราะว่าไอ้ที่เกาหลีใต้เนี่ยมันจะมีห้องซาวน่าซึ่งไม่ได้เป็นซาวน่าแบบแก้ผ้าโป๊ๆแล้วไปอาบไอน้ำกันนะแต่ว่ามันจะเป็นสภาพเหมือนกับห้องยิมกว้างๆอันหนึ่งนะที่เขาจะให้ลูกค้านะครับใส่เสื้อเหมือนกับไพรเวทธรรมดาเนี่ยแหละไปนั่งแช่อยู่ในนั้นนะครับที่จะนั่งแช่นานเท่าไหร่ก็ได้ก็เลยทำให้มีคนเกาหลีหลายๆคนอ่ะที่แบบอาจจะไม่อยากกลับบ้านอะไรวันนั้นก็นอนค้างคืนในซาวน่ากันไปเลยซึ่งนั่นแหละครับเขาก็ว่ากันว่าแม่นางยูเนี่ยเธอก็ได้ใช้วิธีแบบนี้เนี่ยแหละที่พอหลังจากทั้งคู่บ่าวสาวนั้นได้หายตัวไปไม่กี่วันเท่านั้นนะครับแม่นางยูนก็ได้มีการตีตั๋วกลับไปอย่างนอร์เวย์โดยทันด่วนเลยครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าฉงนงงงวยมากว่าแล้วเธอจะบินมาเกาหลีทำไมเวลาแค่แป๊บเดียวแล้วทำไมต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆหลังจากนั้นก็บินกลับบ้านไปแบบไร้เหตุผลนะครับหรือ มันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่าไอการที่เธอบินมาเกาหลีแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นการบินมาเพื่อทำการฆาตกรรมสองคู่บ่าวสาวนี้นะครับโดยที่มีผัวใหม่ของเธอเนี่ยแหละเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดครับตำรวจเกาหลีน่ะก็เลยได้ติดตามตัวเธอไปยังนอร์เวย์เลยครับแต่ก็เหมือนกับว่าที่นอร์เวย์เนี่ยเขาจะมีกฎหมายอะไรปกป้องแม่นางอยู่เนี่ยแหละคือเหมือนกับว่าทางฝั่งนอร์เวย์นะครับเขาจะมองว่าทางเกาหลีใต้เนี่ยได้มีเพียงแค่ทฤษฎีสมคบคิดว่าเธอได้บินมาทำการฆาตกรฆาตกรรมอะไรแบบนี้ไม่ได้มีหลักฐานเป็นชิ้นเป็นอันเลยว่าแม่นางยูนได้เป็นคนลงมือนะครับและนอกจากนั้นเองเอร่างของคู่บ่าวสาวที่ได้หายตัวไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีใครพบด้วยว่าเขาโดนฆาตกรรมไปจริงๆหรือว่าเขาแค่หนีไปไหนนะครับทางนอร์เวย์ก็เลยไม่ส่งแม่นางยูนกลับไปยังเกาหลีใต้เลยที่เมื่อเรื่องมันเป็นแบบนี้เนี่ยตำรวจของเกาหลีใต้นะครับก็เลยได้ใช้แผนการต่อมาเลยฮะก็คือไปติดต่อกับทางแม่ของแม่นางยูนนะครับที่จะส่งแม่ของเธอเนี่ยบินไปหาเธอถึงนอร์เวย์เลยแล้วก็ไปคุยเจรจาอะไรดังกล่าวว่ามันได้เกิดอะไรขึ้นนะครับ แต่ถ้าว่าพอแม่ไปถึงเนี่ยกลับแป๊กฮะเพราะว่าแม่นางยูนเนี่ยเธอกลับไม่เปิดประตูออกมาต้อนรับมารดาของเธอเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่แปลกมากใช่ไหมที่แบบแม่ของตัวเองเนี่ยอุตส่าห์บินข้ามน้ำข้ามทะเลมาไม่ใช่แค่ข้ามต่างจังหวัดนะมาพบตัวลูกนะครับแต่ลูกกลับไม่เปิดประตูต้อนรับแม่ครับคือเธอจะทำไปอย่างนั้นเพื่ออะไรกันล่ะนอกจากเสียว่าแม่นางยูนนะครับอาจจะกำลังปิดบังความลับอะไรบางอย่างอยู่ก็ได้ที่จนถึงทุกวันนี้เนี่ยคดีของคู่บ่าวสาวนี่นะครับมันก็ยังเป็นปริศนาที่ยังไม่มีใครสามารถแก้ได้เลยคือว่าเขาหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับแล้วแอดก็รู้สึกหงุดหงิดมากเวลาที่เราเล่าคดีอะไรแบบนี้แล้วสุดท้ายมันยังทิ้งปัญหาให้เราแบบแก้ไม่จบนะครับแต่ถ้าว่าถ้าหากใครมีเรื่องเด็ดๆอะไรอยากจะให้แอดเล่าเนี่ยก็สามารถแนะนำกันมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมพร้อมกับอย่าลืมติด แฮชแท็ก FNDiary เล่าเรื่องด้วยเด้อส่วนสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย